บุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นที่ฮอตฮิตเอาเรื่องสุดคุ้มย่านศาลายา อิ่มไม่อั้นกับเนื้อพรีเมียมเนื้อออสเนื้อ ribeye ลายสวยๆซีฟู้ดก็มาแน่นๆและเมนูทานเล่นอีกเพียบ ทั้งหมดนี้ สามร้อยหกสิบสอง เน็ตรวมน้ำไอศครีมที่สำคัญตอนนี้มีโปรเนื้อน่องลายวากิวในราคานี้ด้วย
และ
จะกินเท่าไหร่ก็ได้เลยได้ยาวๆสองชั่วโมงเอาอะไรมาไม่คุ้ม
นั่ง
ที่นี่เลยทาโนชิยากินิคุศาลายาร้านจะตั้งอยู่เลียบคลองวัฒนาแต่ละแบบของที่ร้านคือพรีเมียมสุดๆว่าจะเป็นเนื้อ
รั เนื้อ ไม่
ribeye เนื้อ brisket ออสเตรเลียมันแทรกแบบนี้ก็มีใบพายก็ลายสวยไม่แพ้กันย่างเนื้อแบบกำลังดีกินกับซอสยากินิคุคือถูกต้องที่สุด
เนื้อ เนื้อ อืม จิ้ม
ส่วนเนื้อหมูก็มีนะ ทั้งสันคอสามชั้นถาดใหญ่ๆจะสันคอหั่นหนาสไตล์เกาหลีมาทั้งแบบหมักและไม่หมักที่ชอบสุดๆเลยคือของทะเล
หรือ เรียก
ว่าให้มาแบบจัดเต็มหมึกกระดองตัวใหญ่ไข่หมึกก็ชิ้นโตเนื้อแน่นๆราดกินกับซีฟู้ดข้นๆเต็มสิบสิบสิบไปเลยอร่อยมากมีหอยเชลล์หอยแมลงภู่กุ้งกล้ามกรามตัวใหญ่ๆแบบนี้ด้วยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือดีงามส่วนของทอดของกินเล่นก็มีมาม่าโบราณเนื้อสับนี่ลวกเส้นมาดีมากรสชาติทำถึงต้มแซ่บให้สดร้อนๆตุ๋นก็ให้มาชิ้นใหญ่ๆเมนูสลัดร้านนี้ก็มีครบข้าวจบยังมีหวานตามไอศครีมรสฮอกไกโดกับรสช็อกโกแลตผลไม้ก็มีแตงโมกับมะม่วงน้ำปลาหวานจริง
ทั้ง เนื้อ ขึ้น ยัง และ กิน ส่วน ยำ มี เนื้อ เมน ค่ะ ไอ หรือ เอา
I love น้ำปลาหวานมากอร่อยมากอ่ะอยากให้มาลองเมนูทุกอย่างคุณภาพโคตรจะดีโคตรจะเลิศแนะนำเลยร้านนี้ทาโนชิยากินิคุศาลายาเปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่งนะ PailongDo
อยาก แนะ ทา เวลา ไป